สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนิงออกจากโรงพยาบาลแล้ว แถมล่าสุดสลัดรถเข็นลุยงานถ่ายแบบต่อ หลังจากเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว ล่าสุดก็ออกมาลุยงานต่อแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวหนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะ เดินทางไปถ่ายแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารเพื่อดูแลรูปร่าง โนวี่ บร็อคโคลี่ แพ็กเกจใหม่ใช้ไหลกว่าเดิม ถือว่าเป็นงานแรกหลังออกจากโรงพยาบาล หนิงเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน งานครั้งนี้เป็นการจองคิวกันไว้ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล ซึ่งหนิงไม่ยอมที่จะยกเลิกงาน บอกทีมงานว่าทำงานได้ ไม่อยากให้ทีมงานตากล้องช่างแต่งหน้า และสไตลิสต์ต้องเสียเวลา โดยในวันนี้หนิงเดินทางมาถึงกองตั้งแต่ แปดโมงเช้า เมื่อมาถึงเจ้าตัวก็ยิ้มแย้ม แต่ก็ยังนั่งรถเข็นอยู่ ก่อนเริ่มงานทีมงานถามว่าไหวไหม เจ้าตัวตอบแบบมั่นใจว่าไหวค่ะ ไม่ต้องห่วง ถึงเวลาทำงาน สาวหนิงก็ไม่แสดงความอ่อนแอ หรือว่ามีอาการงอแงแต่อย่างใด ทีมงานให้ทำอะไรก็ทำไม่มีบ่น แต่พอถึงช่วงที่พักเบรก หนิงก็มีอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด จนทีมงานเข้าไปสอบถามอีกรอบว่าไหวไหม เจ้าตัวก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไหว ซึ่งการถ่ายแบบครั้งนี้กินเวลามากกว่า ห้า ชั่วโมง โดยหนิงยังพูดกับทีมงานทีเล่นทีจริงว่า เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็รู้แล้วว่าไหวหรือไม่ไหว แต่ตอนนี้สู้ตายค่ะ ทำงานสู้ตายขนาดนี้ ต้องยกให้เป็นคุณแม่พันธุ์อึดจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ